สวัสดีค่ะสวนธนภัทรสกลนครค่ะ ท่อนพันธุ์หญ้าเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะคะ ตัวนี้ทางสวนตัดสดๆเลย ตัดจากแปลงต้นพันธุ์ของทางสวนเองเลยค่ะ เตรียมจะส่งให้กับคุณพี่นะคะ ตัวนี้เป็น ลูกค้าเก่านะคะ ซึ่งเคยสั่งกับทางสวนแล้วนะคะ ตัวนี้ก็กลับมาสั่งอีกรอบนึงค่ะ เตรียมจะส่งให้กับคุณพี่อยู่ที่ตำบลชมพู อำเภอเมือง จังหวัดลำปางค่ะ ท่อนพันธุ์หญ้าปลูกเลี้ยงสัตว์ ปลูกเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะค่ะ ปลูกง่ายโตเร็วนะคะ ชุดนี้ ตัวหญ้าเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะคะ เป็นหญ้าอีกหนึ่งสายพันธุ์เลยที่มีใบ ยาวแล้วก็ มีความคันของใบค่อนข้างน้อยนะคะ เนื่องจากว่าใบของ หญ้าชนิดนี้ก็คือมีขนน้อยนะคะ ส่วนใหญ่ก็เป็นที่ นิยมแล้วก็ต้องการสำหรับพี่ๆหลายๆท่านนะคะ เนื่องจากว่า เวลาตัดหรือว่าเก็บเกี่ยวนะคะ ให้สัตว์เลี้ยงก็จะเกิดความคันได้น้อย ท่อนพันธุ์สวยๆเลยค่ะ หากพี่ๆท่านใดนะคะ ที่สนใจท่อนพันธุ์หญ้าเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟหรือว่าหญ้าสายพันธุ์อื่นๆของทางสวนนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามกับทางสวนเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร แอด LINE เข้ามาได้ค่ะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0910515839 หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวน สามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ